ครัวกากๆของสีจ้า เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ฟืนเยอะค่ะ ฟืนเยอะ นี่แหละค่ะ กลิ่นควันไฟ ใครๆก็หอม หอมไปหมดเลยค่ะ เสื้อผ้าหน้าผม สีชอบ เพื่อนๆชอบไหม เชื้อเพลิงชั้นดีค่ะ ไฟลุกอย่างดีเลย หม้อก็ขาวขาว จะต้องขัดกี่วันคะเนี่ย อันนี้เราต้มพะโล้นะจ๊ะเพื่อนๆ นั่นคืออะไร พะโล้หัวหมูจ้า ตุ๋นกำลังดี ตุ๋นให้มันเปื่อยกำลังดี มา เมนูวันนี้พะโล้หัวหมู มากินด้วยกันนะคะทุกคน เปิดบ้านให้กินแล้วค่ะ เปิดบ้านรอเพื่อนๆมาชวนมาชิมด้วยกันนะจ๊ะ แต่ควันไฟนี่แรงดีจริงๆเลย อ่ะ เอาใส่ เติมเชื้อเพลิงสักนิดนึง หม้อก็ย้อยใหญ่ บ้านนี้อยู่กันแค่สามคน แต่กินอะไรก็ไม่รู้ กินยังกะอยู่กันเป็น 10-20 คน <laughs> ถึงว่าอ้วนได้อ้วนดีก็เพราะอย่างนี้ละค่ะ อ้วนมากอ้วนมาย นี่ ไฟเราแรงมาก ควันไฟก็เยอะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะ ครัวกากๆของสีเอง หอมยังคะเพื่อนๆ ส่งกลิ่นหอมเครื่องพะโล้ยังคะ ใครหอมแล้วยกมือขึ้น เป็นไงล่ะ สีทำเอง ดูมือสีซะก่อน โอ้ สุดยอดจริงๆ การประกอบอาหารของแต่ละวันของสี มือไม้เสื้อผ้า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มอมแมมมากเลยค่ะ มอมแมมสุดๆเลย